มันเฮ็ดหยังนะยายมัน
เก็บเห็ดปวก
ฮะเก็บเห็ดปวก
หลายหลายมาเด้อพี่น้องเอ้ย้
โอ ยพุ่น
หลายแห้ง
ตะอ่อนใส่ใส่ใส่ น้ององุ่นเฮ็ดหยังล่ะลูก
นี่ ไอ้ นี่เห็ดปวก
เก็บเห็ดปวก
โอ้ยเก็บเห็ดปวก พุ่น
นี่
น้องเอิญก็มาจ้ะน้องเอิญ
จ้า ว้ายว้ายแม่
เก็บ เก็บเห็ดปวกจ้า
เออเก็บเห็ดปวกเห็ดปวก
ว้ายแม่
หือ
เห็ดมันกินกับโคนมาแล้ว
หนูย่ามันไปพู
เออโอ้ย
แม่จ๋ามันไปลึกแห้ง
เออฝุ่นโอ้ยฝุ่นฝูงใหญ่
แม่จ๋าเก็บมองนี้นะ
ฝุ่นพี่น้อง ฝุ่น แนมเบิ่งข้างในฝุ่นเต็มถีบอยู่จ้ะ
เต็ม
อืม
เลยจ้ะพี่น้อง
เออ เต็มเลยจ้ะพี่น้อง น้องไอเป็นคนทายเด้อ
ว้า
ไอ้มันจังว่าลายตาเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าคันน้องไอเก็บน่ะมันสิเวียนหัวผู้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
เก็บบ่ได้
อืม เอามาสองตาผุนพี่น้องจ้า นี่ก็ตาตอกเอกตอกเอก
อืมอืม
อืม
อืมอืมอืมดอกมันขาดไหมมันจะบ่สวย
เออดึงดีๆจับขามันดึงทีละลูก เออ เก็บมา
พี่
เก็บมายายหมาน
เออ
ยายหมานเพิ่นหมานจ้ะพี่น้อง
ได้น้ำผลดอกนึง
ยายหมานมาพ่อเฮ็ดปวกยายหมานมาพ่อเฮ็ดปวก
โอ้ย ไอ้โอ้ยเอาบ่ได้ ยายเก็บมันนี่นะ
พุ่น
หนูเอาบ่ได้อืม
เออ
ตามโทรศัพท์บ่
หมุนป้าหมุนโขกไปเอาก่อน
พุ่นป้อนน้ำน้องเอิญพี่น้อง
นี่จ้า
เปิดเบิ่งแล้วน้องเอิญเปิดเบิ่งแล้วลูก ป้อนพี่น้องจ้า
แม่ดอกหน่อยๆได้เคยเก็บเอง
พุ่น เป็นแผ่นไปเลยจะเป็นแผ่นไปเลย
ว้ายว้ายว้ายกระจกหักเลยแม่ ว้าว แม่ แม่จ้านี่
อืมใส่ตาใส่ตา
ใช่ตาใช่ตาใหญ่นี่หมาน
อืมเก็บลูกเก็บเลย
ใช่ตาใหญ่หมาน
อืมใส่ตาเยอะหมาน
อู้มองหันขึ้นไรแท้
นี่ระวังยุ่งระวังยุ่งยุ่งหลาย
อืมก็คือเห็นว่ายุ่งว่ะ อ๋อ มันมีแขนแล้วก็บินไปบินมา เห็นว่ายุ่งนี่ล่ะ มันนี้มีบอดเดี๋ยวหนูขนหาก่อนเด้อแม่
มาจ้ะพี่น้องมาเก็บลงกันมวนๆจ้ะเออฮักโลลูกฮักอ้อยเออ
บ่มีบ่มี เว้ย ดอกไงเลย
เด็ดออก
เก็บเอา
เด็ดดินออกให้เบิดเลย
เอ้ยไหว
เอาไปแต่ดอกเห็ด
เนี่ย
เด็ดสูงๆทีละเด็ดดินออกให้เบิด เออ
แม่มานี่มา
โอ้พี่คุณองุ่นเพิ่นให้เบิ่งพี่ พี่น้อง
นี่ดอกไงแห้งค่ะ
ไป จ้าจ้าดอกใหญ่สวยๆจ้า
ยายยายยาย
เออเออเออ
เอาว่ะ
โอ้
โอ้แม่มันยังไปบ่สุดอยู่เลย
น้ำได้ลูกองุ่นน้ำได้ลูก
หนูอยากอยากเก็บอ่ะ
อืมเขามาปืนคิ้วหลิว
อิ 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 โอ้ย เห็ดปวกสิมูเนี่ย ตัวบ่มือเนี่ยกระใจ ว้า ว้าวยายหมุนปลา
อืมไปต่อสายยายมีอีกว่าทางหน้า
บ่มี
นู่นนะ
ข้างในเลย แม่ใบมันตกอ่ะ ว้าย เรียกเหยียบคนดอก
เพิ่นสิเหยียบคนเนาะ
ว้า ว
ไอ้
ฝุ่นเอ้ยเปิดออกสุดยอดจ้ะพี่น้อง
ว้า ว เปิดด้วย
สุดยอดงูใหญ่จ้ะ ฝุ่นสองตาพี่น้องตั้งคู่กัน
นี่จ้า
ตั้งคู่กัน
เอามันตัดคู่กันเด้อ
เออเออนะอันนั้นน่ะ
เอาคือบ่เด็ด
เว้ย
เออ
ขามัน
มัน
เออเออสร้างดอกไงพี่ขูดอ่ะ
เอออันนี้มันดูดเองเลย เอาไปถึง
อืมมาจ้ะมามา เก็บเห็ดนำกันเด้อจ้ะเด้อ
เอาไปถึงอ่ะแม่ ขอเธอเด้อ ว้าว
ว้าวมวนๆเลยจ้า
เบิดแดด
มวนๆเลยจ้า
นี่
มี
นี่
นี่
นี่อีกตา นี่อีกตา
ไป ไปลุยต่อ
จ้าคลิปนี้ ก็ฝากไว้ ส่ำนี้ค่ะ